ID FIFA 4 Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 ID เทพๆมีทั้งเอ็มล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอดแน่นอนครับที่นี่ที่เดียวมีบริการปั๊ม M และบริการรับดึงนักเตะอีกด้วยใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ หมดปัญหาการเติมเกมที่ยากแสนยาก You Can Play เว็บไซต์บริการรับเติมเกมใครที่กำลังจะเติมฟีฟ่าราคาถูกกว่าเติมเองได้เชลเยอะเติมง่ายเข้าเร็วใครๆก็เติมได้ นอกเหนือจากนี้ยังมีบริการอื่นอีกมากมาย ทั้งเติมเกมออนไลน์ชั้นนำเช่น Valorant ROV หรือแม้กระทั่งเกมอื่นๆที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ You Can Play เพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆสำหรับใครที่คิดจะเติมเกมลิงก์อยู่ด้านล่างครับไปร่วมสนุกกันเลย เทศกาลบอลโลกก็ใกล้เข้ามาแล้ว ทีมเต็งแชมป์ต่างๆ ก็พากันบอกว่าเป็นอาร์เจนตินาแต่คุณอย่าลืมว่านี่คิงคาริมฟูลทีมฝรั่งเศสนั่นเองฮะ เรียกได้ว่าตึงทุกตำแหน่งเลยก็ว่าได้แล้วเรียกได้ว่าจัดปีท็อปเกือบทุกตำแหน่งด้วยนะสำหรับฟูลฝรั่งเศสปีนี้นะครับไอดีนี้ต้องของเวดีจากน้องฟุกด้วยครับ ไปดูที่ตำแหน่งแรกเลยครับเพื่อให้เป็นการเสียนาฬิกาครับนี่ประธานเป้ครับคิเลียนเอ็มบัปเป้แต่ว่าแนะนำปีนี้นะครับให้เป็นริมเส้นดีกว่านะครับแต่ว่าพี่เอามาใส่เป็นหน้าเป้าเพราะว่าจะได้ stat เยอะขึ้นนั่นเองครับส่วนซ้ายขวาวันนี้ใช้เป็นฟองริเบอรี่กับอองตวนกิสมันนั่นเองครับผมรู้สึกว่าแผ่นนี้เนี่ยอองตวนกิสมันปั่นดีมากๆนั่นเองครับริเบอรี่2เท้าคือได้เปรียบอยู่แล้วนะครับแล้วพูดถึงไม่ได้ครับกลางรุกคนนี้ครับคาริมเบนเซม่าฮะ เจ้าของบัลลงดอร์ปีล่าสุดครับถนัด2เท้าแล้วบอกเลยว่าลูกปั่นลูกยิงอะไรนี่ครบเครื่องแน่นอนครับคนนี้ส่วนตำแหน่งกลางรับเป็นไปไม่ได้ครับเอ็นโกโรกองเต้และพอป๊อกกี้ครับ สายตัดเกมนี่คือต้อง2คนนี้เท่านั้นครับนิสัยที่ได้มานี่เข้าปะทะได้รุนแรงแน่นอนครับก็แนะนำว่าใครที่อยากเล่นป็อกบากลางรับเนี่ยแนะนำ PFA นั่นเองนะสำหรับว่าใครอยากเล่นแนวรุกเนี่ย BTB ตอบโจทย์ครับ ส่วนคู่เซนเตอร์วันนี้เราใช้เป็นคิมบับเบ้ยืนคู่กับยูพาเมงกาโน่นั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวตึงของฝรั่งเศสหรือว่าใครมีวารานก็ใช้วารานได้นั่นเองครับซึ่ง2คนนี้ก็ถือว่ามีนิสัย ไม่ค่อยเยอะมากด้วยมีแค่ยูพาเมงกาโน่ครับแต่ว่าจะได้ความเร็วที่ค่อนข้างสูงมากๆไม่แพ้กองหน้าเลยนะ133ครับริมเส้นซ้ายขวาวันนี้ใช้เป็นลูคัสเฮอร์เนสยืนคู่กับเบนจามินปาวานนั่นเองเอาไว้จิ้มกับมะม่วงนะครับส่วนนิสัยทั้งสองคนก็มีเข้าปะทะได้ดีแล้วก็มี power header ทั้งคู่ด้วยครับผู้รักษาประตูวันนี้ใช้เป็นอุโกโยริสนั่นเองครับผู้รักษาประตูทีมชาติฝรั่งเศสมาอย่างยาวนานนั่นเองครับแต่ว่า FP มันเกินก็แนะนำว่าใส่ไปเป็นปีไลท์แล้วกันนะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยกองหน้าเนี่ยเรียกได้ว่าตึงทุกตำแหน่งเลยมีความเร็วจบสกอร์ได้คมค่อนข้างมากเลยนะครับตัวสำรองก็อย่างพวกโอลิเวชิลูครับโอซุมาเดมเบเล่แบทมาตุยดี้พาทริกเวียร่ามาเกเรเล่โรเบอร์ปีแลสครับนี่แทบจะครบเครื่องนั่นเองครับบอกเลยว่าใครเป็นแฟนคลับฝรั่งเศสไม่ควรพลาดคลิปนี้แน่นอนครับเดี๋ยวตามไปดูด้านในฮะการจบสกอร์ของแต่ละตัวเลยครับ ลูคัสไม่ใช่เตโอขออภัยเปิดมา เปิดปัปเป้ได้อยู่ ยิง เรียบร้อยโอ้โห สมกับเป็นสายส่องไกลครับพอป๊อกบาลูกนี้
ดูทีมธรรมดาธรรมดาให้ผมด้วยนะครับ สิทธิเมนเดือนนี้บวกเล่นด้วยครับ
โอ้ยขอบคุณ10 ดอลเลาร์จากน้องภูวสิทธิ์นะโอ้โหเราดูป๊อกบาสาวลูกนี้ครับตบกลับมาครับโอ้โหสมกับเป็นแบบว่าสายยิงไกลนะโอ้โหท่ายิงนี่มันได้เลยนะป๊อกบา FA ครับปีนี้ ดากอนเคขึ้นก่อนเบเซม่า ยิง low shot เรียบร้อยโอ้โหป๊อกบา2 เมตรนะ โอ้โหทำเล่นที่ตำแหน่งกลางรับนะฮะเนี่ยป๊อกบา FA ปีนี้ครับ แล้วสอดขึ้นมาทำประตูครับจากรุ่นพี่คาริมเบเซม่าจ่ายให้ลูกนี้เหนือๆครับแล้วกดด้วยซ้ายครับป๊อกบา ไม่พลาดครับ 2-1 ครับป๊อกบา ไปครับ เดมเบเล่ ไปครับ ปั๊บ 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 เอี่ยวตัว ปั๊บปั๊บปั๊บเป้ครับเอา ความเร็วมาเนี่ยพี่บอกแล้วปั๊บเป้ปีนี้มันต้องเล่นริมเส้นเล่นหน้าเป้าพี่ว่ามันฟอร์มไม่ออกนะ BTB เนี่ยดูดิพอเล่นริมเส้นพี่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยมิติเกมลุกนะครับริมเส้นของปั๊บเป้ปีนี้นะ BTB +8 เนี่ย ยิงติดยิงติดขอระยะสังหารเมื่อกี้นี้น่าจะได้ ยิงเรียบร้อย การเตะมุมขั้นเทพครับแอคซะหน่อย ดอกบอลซะหน่อยครับลูกนี้ เปียงคาริเบโอ้โหยิงดีใส่ก้อยลูกนี้ครับลมไม่ทันจริงๆครับเบเซม่า21 U +8ด้วยฮะเรียกได้ว่าปีท็อปที่สุดแล้วของคาริมเบเซม่าด้วย ไปครับเดมเบเล่โอ้โหเดมเบเล่ ไม่ได้วะลูกนี้ ยิงเรียบร้อยครับกิสมันครับ 2-1 ฮะ โรช็อตแบบหักข้อเท้าซ้ายครับกิสมัน โอ้แต่ป๊อกบาร์นี้แบบโอ้โหพี่ว่า เอาจริงมันไม่ควรเล่นตำแหน่งแบบตำแหน่งกลางรับหรือกลางเลยป๊อกบาร์พี่ว่าแม่งเล่นลุกมายิงไกลเนี่ยแต่แนะนำถ้าจะเล่นลุกเนี่ยแนะนำ BTB เนี่ยเล่นดีแต่ว่าจะเล่นรับเนี่ยแนะนำ FA ปีนี้แหละโอเคแล้ว ดีแล้วครับผมเอาจริงโจต้าเล่นริมเส้นก็ได้นะริมเส้นฝั่งซ้ายอ่ะ ป๊อกบาร์ ยิงเรียบโอ้โห กดลูกนี้ด้วยเท้าซ้ายครับคาริมเบนเซม่าลักษณะ2เท้าก็ 21U ครับแนะนำนะฮะใครที่กำลังอยากลองใช้เบนเซม่าแนะนำ 21U เนี่ยครับเล่นง่ายครับ เพราะว่าถ้าเป็น 22 TS อะไรรู้สึกว่ามันแบบ AI มันยังสวิงในบางแมตช์อยู่นะแต่ AI ตัวเนี้ยเล่นง่ายแน่นอนครับสำหรับ 21U +8 ฮะ อย่าเพิ่งมีหมามาพี่เลยนะน้องๆหนูๆ โอ้โหแน่นไปหมด แน่นไปหมดครับ ปั่นเลยลูกนี้เรียบร้อย <laughs> โอ้โหริมซ้ายริมเส้นฝั่งซ้ายวิ่งปุ๊บโอ้โห ไปประกบตรงนู้นหมดแล้วกองเต้ยืนโล่งๆครับ โอ้แล้วปั่นดีซะด้วยครับลูกนี้โอ้โห ข้ามแม่น้ำสโตงเข้าพระราม2แล้วจบที่พระราม3ครับลูกนี้ไม่พลาดนะ เอ็นโกโลกองเต้บกเปะขอเลี้ยงบอลหน่อยได้ไหมล่ะ เดี๋ยวขอเลี้ยงหน่อย ขอเลี้ยงหน่อย เอ้ย ขอเลี้ยงบอลหน่อย แม่ได้บอลแต่ละทีนี่กองหลังประชิดตัวเราเรียบร้อยนะแม่ ขอเลี้ยงบอลหน่อยก็ไม่ได้ ยิง ขอบคุณมากน้องแซก ไปก่อนลิเบอรี่ เรียบร้อยเบเซม่าครับ นับหนึ่งฮะ คู่หูกิมจิซองฮึงมิงกับชาบงกุง ลูกนี้ถือว่าสวยครับเบเซม่า ปอกบา ปอกบาปัปเป้ โอ้โหสวยเวียร่าเนี่ยดูดิคือนี่คือข้อเสียของเวียร่าถ้าใครแบบเนี่ยเห็นไหมมันจะชอบดันขึ้นมาสูงสูงแบบเนี้ยเวียร่าพี่เห็นแม่งตลอดเลยนะเวียร่าเนี่ยดูดิดันสูงเกินเวียร่าเพื่อน เสียดายนิดเดียวว่ะ อุ้ย ยิงเรียบร้อยโอ้โห ปัปเป้ ลูกนี้บอลเหินขึ้นเลยฮะดีนะที่ไม่บีเหินนะยังดีที่เป็นบอลเหินนะฮะ ถ้าบีเหินนี่ก็แย่เลยนะครับต่อใครหนึ่งที่
เล่น worldcup ระดับยากสุดให้ดูหน่อยครับ ชนะผลต่างเกิน2ลูกให้เพิ่ม50ครับ
เฮ้ยเรียบร้อยดิครับเบมาเป้ขอบคุณยี่เดียวเนี่ยอะไรอ่ะเล่น worldcup ระดับยากสุดให้ดูหน่อยครับชนะผลต่างเกิน2ลูก ให้เพิ่ม50ครับอุ้ยขอบคุณมากฮะโอ้โหพี่จะไหวไหมล่ะน้องชาย เอ้ย ไปแล้วอุ้ย ยิงโอ้โหเบนเซม่า โอ้โหนาทีแรกเลยเหรอ อุ้ย เอาเกินนะลูกนี้ โอ้ดูฮะไหลแบบ killer pass สวยแล้วโอ้โห low shot ลูกนี้ไม่พลาดครับคาริมเบนเซม่าครับ โอ้โห คิมบาเบ้ โอ้โห ลุ้นแทบตายโอ้โหน้องเขานี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย ออนแบบออนกงออนโกด้วย โอ้โห กดลูกนี้สวยป๊อกบาครับมาละตีเสมอก่อนโหเหนื่อยเลยนะลูกนี้ป๊อกบาลูกนี้ฮะ ต้องงั้นครับพอป๊อกกี้ ตีเสมอครับฝรั่งเศส 3-3 ครับจังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับแหมอิมิฟุกตะเอ้ยไม่ใช่คาริเบเซม่ายิงลูกนี้เข้าไปครับ1-0ครับลูกนี้ โอ้ยดูฮะ21 U+8 ลูกนี้ ยิงข้ามพระราม3ไปจบพระราม4แล้วจบที่พระราม9ที่ตรงตะข่ายครับโอ้บังว่ะนะ ไปครับคริสมัน ปั่นลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหคริสมันมุมนี้ครับ ฉลามนั้นชอบครับคุณ เรียบร้อยครับลูกนี้อองตวนคริสมันครับล็อกเข้าซ้ายโอ้โหมุมเก่งของเขาฮะเปียงโอ้โห ไม่ต่างกับมาเรสแมสซี่เลยครับลูกนี้ไปครับไปที่เวียร่า ไปครับ ไปครับเอาละเอ็มบัปเป้ โอ้ยตกกันมา เรียบร้อยโอ้โห ใจนิ่งดั่งแม่น้ำทั้งห้าครับไหลรวมกันลงมา สวยครับดูว่าลูกนี้เบนเซม่าปิ้วโอ้โหมันคล่องจริงๆนะเบนเซม่าเนี่ยสมกับได้บอลลงดอร์จริงๆครับคาริมเบนเซม่าคนนี้ดูครับ ก็เรียบร้อยครับโอ้โหเบนเซม่าพอป๊อกบาโอ้โหนี่ผมบอกเลยว่าตัวจบสกอร์ชั้นเยี่ยมเลยครับคือตำแหน่งกลางรับก็สามารถยิงไกลได้ด้วยครับแล้วเบนเซม่าแถว2เนี่ยโอ้โหต้องยกให้เขาเลยครับปัปเป้มีความไวแล้วกิสมาในปีนี้ปั่นซ้ายเนี่ยโอ้โหไม่ต่างกับเลีโอเนลแม็กกี้เลยฮะที่เป็นซอสฝาเขียวครับก็ย้ำเลยใครที่อยากทำฟูลฝรั่งเศสเอาจริงๆบวก5เนี่ยมันก็ใช้งบประมาณไม่ค่อยเยอะมากก็มาลองจัดดูแล้วกันครับใครมีความคิดเห็นกับฝรั่งเศสยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือคุณเชียร์ทีมไหนคอมเมนต์ด้านใต้นี้เลยครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ